สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ช่องสำหรับคนรักการเกษตร ช่องสำหรับคนรักการปลูกต้นไม้ วันนี้มาพบกับ อัปเดต การเพาะไข่ว่านพญาจงอางนะครับ ก่อนอื่นมารู้ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับว่านพญาจงอางก่อนนะครับ นี่ครับว่านพญาจงอางเป็นไม้โบราณนะครับ อยู่ในตระกูลบอน ก็ลักษณะก้านและใบก็จะคล้ายกับพวกบอนพวก บอนกระดาษอะไรพวกนี้นะครับ ครับ จุดเด่นของเขาก้านใบก็จะมีจุด คล้ายเกล็ดงูนะครับ อยู่ทั่วทั้งก้าน นี่ครับ มีความเชื่อกันว่าใครที่ปลูกว่านพญาจงอางนะครับ ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ก็จะป้องกันงูป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้านได้นะครับ ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน นอกจากนั้นก็ยังปลูกไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็ช่วยฟอกอากาศได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพบกับ ผลการอัปเดตการเพาะไข่ว่านพญาจงอางนะครับ ก็ อันนี้ผมเพาะไว้น่าจะร่วมๆ3 เดือนได้แล้วนะครับ ก็คนอื่นก็เพาะกันประมาณ2 อาทิตย์ของผมล่อไป3 เดือนแล้วครับ นี่ครับวันนี้ก็ นี่ครับเปิด กล่องนะครับ ก็วันนี้ได้อยู่3 ต้นสวยๆนะครับ วันก่อนนี้เอาออกไปแล้ว2 ต้น วันนี้งอกมาอีก3ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เอาออกไป2 ต้น วันนี้มาเจอขึ้นมาอีก3ก็เพาะไปวันก่อนทั้งหมดประมาณ10 ไข่10 ใบนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว5รวมๆแล้ว5นี่ครับ ก็เพาะในวัสดุ เพาะนะครับของผมก็เป็นขุยมะพร้าวพีทมอสนะครับ ก็2 อย่างนะครับ เพาะในขุยมะพร้าวกับพีทมอส เพาะแบบ สุญญากาศ นี่ครับ ก็เพาะในขุยมะพร้าวก็สามารถดึงขึ้นมาง่ายนะครับ และนี่ครับก็เป็น ดินสำหรับที่ผมจะนำมา อนุบาลนะครับ อนุบาลต้นอ่อนของว่านพญาจงอาง ก็ใช้ดินร่วนนะครับ ดินร่วน หรือดินที่ผ่านการเพาะปลูกมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ดินที่ว่าหมักมาใหม่นะครับ เพราะว่าต้นเขาอาจจะเสียหายได้ เพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่ อันนี้ผมใช้ดินแบบดินร่วนทั่วไปนะครับ ดินตามธรรมชาตินะครับ ครับเป็นดินร่วนละเอียด นี่ครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ครับเจาะดินให้เป็นรู เจาะดินที่เราเตรียมไว้ในแก้วนะครับ ให้เป็นรูแล้วก็หย่อนต้นอ่อนของ ว่านพญาจงอางลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ใช้ดินกลบโคนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มา3ต้นนะครับ ที่เหลืออยู่ก็น่าจะมีอยู่อีกสักประมาณ5ใบนะครับ เพราะว่าตอนนี้แยกไปแล้ว5ก็น่าจะอยู่ในนี้แล้วครับ ก็ทำการ ปิดฝา เพาะไว้ต่อนะครับ นี่ครับส่วนในนี้เมื่อทำการลงปลูกอนุบาลเสร็จแล้วนะครับ ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำแบบนี้นะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มเลย เพื่อที่ดินจะได้ยึด เกาะกับรากเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปเลี้ยงใน ที่ร่มก่อนนะครับ ห้ามโดนแดด ส่วน2ต้นนี้เป็นที่ผมแยกเมื่อตอนประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ได้ไป2ต้น ก็เนี่ยครับติดแล้ว อันนี้สามารถออกแดดรำไรได้แล้วนะครับ ก็2ต้นนี้เลี้ยงให้เขาโตสักหน่อยก็สามารถเปลี่ยนกระถางได้เลย นี่ครับทั้งหมดก็ได้ไปแล้ว5ต้นนะครับ ของเก่า2ของใหม่อีก3แล้วก็นี่แหละครับก็เป็นคลิปอัปเดตการเพาะ ไข่ว่านพญาจงอางนะครับ ก็ แล้วก็เป็นการอนุบาลต้นอ่อนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พบกับผมใหม่ ในคลิปหน้านะครับ กับต้นไม้แบบนี้อีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ